สวัสดีค่ะทุกคนคะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันที่ 29 เมษายน ปี 2566 ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะ วันนี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเหมือนเช่นเคยนะคะนะแล้วก็เพิ่มเติมคือดูสภาพอากาศด้วยวันนี้เดี๋ยวเรามาดูพยากรณ์อากาศกันนะคะใกล้แล้วใกล้ถึงเวลาทำนาปีแล้วทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาส่องดูฝนฟ้าอากาศด้วยว่าจะเป็นเช่นไรในช่วงวันที่ 29 ถึงวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2566 นะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูราคาข้าวกันก่อนเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2565/66 นะคะทุกคน จังหวัดบุรีรัมย์ 14,300 บาทถึง 14,800 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดขอนแก่น 14,200 บาทถึง 14,800 บาท จังหวัดยโสธร 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดสุรินทร์ 14,300 บาทถึง 14,500 บาท และจังหวัดศรีสะเกษค่ะ 14,000 บาท ทุกคนค่ะราคาข้าวยังอยู่ที่ 14,000 เนาะยังไม่ขึ้น 15,000 เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนนะ ส่วนรายการอื่นนะคะ ที่เป็นข้าวเปลือกเจ้าข้าวเหนียวราคายังคงที่ทรงเดิมนะทุกคนมามีไปดูมาแล้วนะคะ ราคาเดียวกันกับเมื่อวานเลยที่มามีทำคลิปไว้นะคะ ดังนั้นวันนี้ขออนุญาตไม่นำเสนอเนาะเดี๋ยวเรามาดูสภาพฝนฟ้าอากาศกันดีกว่าทุกคนค่ะเอามามีต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลราคาข้าวนี้จากสมาคมโรงสีข้าวไทย ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสภาพฝนฟ้าอากาศกันนะคะ ในช่วงวันที่ 29 เมษายน ปี 2566 นะคะ ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2566 ค่ะ ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งนะคะรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะคะ ทุกคนระมัดระวังด้วยเนาะขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง หรือใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ หรือสิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเนาะทุกคนนะคะ ไม่ควรสวมโลหะนะคะโลหะนะเงินเงินทองทองวิบวับนะงดไว้ก่อนทุกคนค่ะและหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหลีกได้หลีกนะทุกคน ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังเรื่องความเสียหายที่จะเกิดต่อ ผลผลิตทางการเกษตรนะคะทุกคนระมัดระวังเนาะและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะในช่วงวันเวลาดังกล่าวนะทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะคะจากประเทศจีนค่ะได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้นะคะคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ในวันที่ 29 นะคะก็คือวันนี้เนาะ ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะมีกำลังแรงขึ้นค่ะทุกคนในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ทุกคนเนาะโดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีผลกระทบมีใดดังนี้ค่ะทุกคนในวันที่ 29 เมษายน ปี 2566 นะคะก็คือวันนี้ค่ะภาคเหนือจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารนะคะชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์ค่ะมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะต่อมาภาคกลางนะคะจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีและสระบุรีค่ะต่อมาภาคตะวันออกค่ะจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีและสระแก้วนะคะนี่คือวันที่ 29 เนาะก็คือวันนี้ค่ะต่อมาในวันที่ 30 ค่ะภาคเหนือนะคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะคะและพิษณุโลกค่ะ ต่อมานะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ ในภาคกลางนะทุกคนค่ะมีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะอุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ และในส่วนภาคใต้นะคะฝั่งตะวันออกค่ะมีจังหวัดเพชรบุรีค่ะประจวบคีรีขันธ์นะคะทุกคนค่ะนะสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะขอให้ประชาชนในบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองนะคะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเดินเรือนะเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยนะคะ ควรงดออกจากฝั่งค่ะ ในช่วงวันที่ 30 เมษายนนะคะ จนถึงวันที่ 2 พฤษภาคมปี 2566 ค่ะ ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองและคนในครอบครัวให้ดีเนาะคะทุกคนนะสำหรับวันนี้มามีต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะทุกคนค่ะ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามร่วมกันคอมเมนต์ให้มามี Oscar ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย